ฮัลโหล สวัสดีครับ มาวิเคราะห์หวยเล่นนะครับผม มาวิเคราะห์กันจะจะเจอเจอเจาะเจาะ ถ้ามีเค้าโครงว่าชอบ ค่อยตามนะครับผม แค่เป็นการวิเคราะห์ เพิ่นว่า วิเคราะห์เล่นนะครับ ลายเส้น งวดที่มันออก 38 มันออก 82 85 รอบวังหันผมก็เลยวิเคราะห์ ที่ว่าเลขมักก็คือ 84 กับ 83 มันออก 83 82 85 83 ที่อยู่กึ่งกลาง 84 ตัวที่น่าเล่นครับผมตัวหนึ่ง มีอีกตัวหนึ่ง 57 57 58 เอา คือเป็นจังซั่น นี่ละ 58 53 ตัวต่อไปที่สิน่าเล่น 54 56 คันไผมักเลขเบิ้ล 55 ครับผม ตัวที่น่าเล่น วงกลมสีชมพู แต่ปี พ.ศ. นี่ก็จักจะออกบ่ดอก 46 แต่ว่าผมว่ามันบ่กล้าออกตรงๆ ดอก 46 นี่แหละครับผม เลขที่ได้งวดวันที่ 30 เน้นๆ ไผมักก็ตาม ไผบ่มักก็ซื้อกันไว้ครับผม 84 ครับผม ตามวิเคราะห์นี่แหละครับผม โชคดีมันๆ มื้อนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม